พายุสุริยันครับ
พี่หนุ่มอวนลากลำบากใจจัง หลายวันกว่าเรือเข้าฝั่งคิดถึงแฟนจังอยู่กลางทะเล จะมองทางไหน หัวใจทั้งแสนวาเว เห็นเพียงแต่คลื่นทะเลมันแสนวาเวเข้าในหัวใจ พี่หนุ่มอวนลากลำบากเลือทนชาวเรือมันแสนมองมนไม่มีคนจะเฝ้าห่วงใย อยู่กลางทะเล วาเวไม่เห็นหน้าใคร หากเรือข้าฟังวันไหนเอาปลามาขายพอได้แก่จน มีบ้างไหม สาวใดจะรักคนเรือ โปรดจงช่วยเหลือให้ชาวเรือพบรักสักคน สงสารเมตตา ลานี้ชาวเรือจนจน ให้พบรักจริงสักคนชาวเรือจนจนจะได้มีแฟน พี่หนุ่มอวนลากลำบากใจจริง ผิดหวังกับเรื่องผู้หญิง ช้ำจริงไม่มีเงินแสน หากมีเงินทองสาวใดใครอยากเป็นแฟนกราบเท้าหลวงพ่อคุณแผนชาวเรือต่างแดนหาแฟนให้ มีบ้างไหมสาวใดจะรักคนเรือ โปรดจงช่วยเหลือให้ชาวเรือพบรักสักคน สงสารเมตตา ลานี้ชาวเรือจนจน ให้พบรักจริงสักคนชาวเรือจนจนจะได้มีแฟน พี่หนุ่มอวนลากลำบากใจจริง ผิดหวังกับเรื่องผู้หญิง ช้ำจริงไม่มีเงินแสน หากมีเงินทองสาวใดใครอยากเป็นแฟนกราบเท้าหลวงพ่อคุณแทนชาวเรือตากแดดหาแฟนหา
กล่าวสวัสดีกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ คืนนี้ก็เป็นงานอุปสมบทนะครับก็ได้มาช่วยได้มาขึ้นบน ถือว่าเป็นเวทีโรงนั่งตะลุงแล้วกันนะครับเพราะว่า เวทีแบบนี้ก็ รู้สึกว่าตั้งแต่ 2525 จนมาถึงวันนี้คงจะเป็นครั้งแรกนะครับ คือมันแปลกๆนะครับพอหันไปเลยข้างหลังเป็นโรงนั่งข้างหน้าเป็นเวทีนักดนตรีอยู่ข้างในนะครับคือไม่เห็นหน้าใครเลยเหมือนกับยืนรองอยู่แต่ส่วน นะครับ <laughs> มันก็แปลกดีนะครับเป็นบรรยากาศที่ว่าขึ้นร้องเพลงครั้งแรกที่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ครับผมธรรมดาแล้วพายุสุริยันนะครับเป็น ล้านนั่งทวีสิ้นบางตะพงนะครับคือตระกูลนี้นั่งเลยนะครับไม่ต้องห่วง นั่งทวีนี่เป็นอามีซักเป็นอานะครับ อาวีนะครับทวีสิ้นบางตะพงและนั่งยูนน้อยอัศวินแว่นเพชรนี่เป็นลูกของพีแต่แม่นะครับเพราะฉะนั้นคือนั่ง ทางนั่งทางโนรานะครับพายุสุริยันนะครับแต่ว่าพายุสุริยันไม่เคยหัดนั่งนะครับ เพราะว่าอยากอี เล่นนั่งเหมือนกันนะครับเคยคิดว่าอยากอีเล่นพอดีไป5 โมงแล้วห้าไม่ได้นะครับนะเพราะว่าเสียงผมต่ำใจสูงกว่าโมงอยู่เพราะฉะนั้น 5 โมงอยากผมเลยยึดเล่นนะครับเรามาฟังกันต่อครับฟังด้วยงานเพลง เก่าๆกันอีกสักบทเพลงนะครับนุ่มสวนยางครับ
ลมหนาวโชยโบกโบยเมื่อจวนสว่าง อกไอ้หนุ่มสวนยางอ้างว้างหนาวลมโชยมา ใจเพื่อนมันคัดเหมือนมันบอกให้รู้ว่าแฟนเราก็ไปเมืองฟ้าไม่กลับมาแน่แล้วแน่แล้ว ลมหนาวโชยโบกโบยเมื่อจวนสว่าง อกไอ้หนุ่มสวนยางคอยนางไม่มีวี่แวว ทำผือมันเล่าเขาคงเห็นเราไม่แก้วถึงลืม ความหลังเสียแล้วน้องแก้วไม่มีเยื่อใย เมื่องานเดือน 10น้องเฮอไปเที่ยวกับพี่ ชักพระทุกทีปีนี้น้องไปโยไหน ดูหนังทุกเรื่องสิ้นเปลืองหมดเงินเท่าไร ถ้าน้องจะคิดมีมาทำไมไม่บอกกันบ้าง คนสวนยางอ้างว่างเพราะน้องไกลพี่ หากได้เจอคนดีพี่นี้ยินดีหลีกทาง วังเวิร์ดจังหูหากรู้ว่าใครทิ้งควางกลับมานครเถิดนางหนุ่มสวนยางยังเฝ้ารอ เมื่องานเดือน 10น้องเฮอไปเที่ยวกับพี่ ชักพระทุกทีปีนี้น้องไปโยไหน ดูหนังทุกเรื่องสิ้นเปลืองหมดเงินเท่าไร ถ้าน้องจะคิดมีมา ทำไมไม่บอกกันบ้าง คนสวนยางอ้างว่างเพราะน้องไกลพี่ หากได้เจอคนดีพี่นี้ยินดีหลีกทาง วังเวิร์ดจังหูหากรู้ว่าใครทิ้งควางกลับมานครเถิดนางหนุ่มสวนยางยังเฝ้ารอ
เรามาฟังต่องานเพลงใหญ่ไม่นองแล้วก็ทำไรอยู่นองสัตว์ได้ยาวๆกันไล่ๆบทเพลงเดี๋ยวยังมี บุญเทงนะครับแล้วก็นั่งตะลุงยังอีกไล่คณะมารอคอยกันอยู่นะครับแล้วก็นักร้องอีกไล่ทานนะครับ มาฟังกับงานเพลงใหญ่ไม่นองร้องให้ฟังกันสนุกสนานครับ
ใหญ่ไม้ละน้องเนื้อทองน้องใหญ่ไม่ใหญ่ น้องจะไปไหนไปไหนใหญ่ไม้คนดี หากน้องนั้นใหญ่เชิญได้มาไปรถพี่ ใหญ่ไม้บอกสีเร็วสีเดียวพี่เดียว ใหญ่ไม้ละน้องเนื้อทอง องใหญ่ไม่ใหญ่ รวดเร็วทันใจหากใหญ่ก็ขอให้บอก Channle ยัดคืนยัดว่าน้องทำชอบ2 นาทีก็ออกรีบบอกว่าใหญ่ไม่ใหญ่ น้องจะไปไหน ใหญ่ไม่บอกมา แคบแคบเข้าตา จะได้รีบไป2 นาทีก็ออกไม่ลอกไม่แชร์ไม่เชื่อลองแล รับรองเทบา ใหญ่ไม้ละน้องเนื้อทองน้องใหญ่ไม่ใหญ่ รวดเร็วทันใจหากใหญ่น้องไม่ต้องอา ราคาซื้อตรงขึ้นลงได้ตลอดสาย คนขับเชื่อได้รถผีสุดสายหาดใหญ่ น้องจะไปไหน ใหญ่ไม้บอกมา แคบแคบเข้าตา จะได้รีบไป2 นาทีก็ออกไม่ลอกไม่แชร์ไม่เชื่อลองแล รับรองเทบา ใหญ่ไม้ละน้องเนื้อทองน้องใหญ่ไม่ใหญ่ รวดเร็วทันใจหากใหญ่น้องไม่ต้องอา ราคาซื้อตรงขึ้นลงได้ตลอดสาย คนขับเชื่อได้รถผีสุดสายหาดใหญ่
เรามาฟังต่อกับทำไร โยนองครับ อ๋อไม่ฟังซานชายสักซองบทเพลงกับทำไรโยนองแล้วก็นุ่มเรืออ้วนกับหมอให้ฟังครับ
ได้ข่าวน้องสาวบ้านนอกไปอยู่บางกอกจะมีเงินมีทอง น้องไปเสียตั้งหลายปีขอถามพี่ไปทำไรโย น้องไปทำใจโย แต่เรขายของได้อยู่ท้ายคือ ได้ข้าวน้องเจ้าดำรวยถูกเปิดหวยละเสือบ้านเสือ เขาว่าราคาได้แน่ขอท่าน้องแฟนละบ้านใจไม่น้องละบ้านใจไม่น้อง ไม่ใหญ่เท่าใดนักนักพุทธนาเนนทองเฮียเฮีย อยู่บ้านเราไม่บายเท่าใด อยู่บ้านเราไม่บายเท่าใดเทเทไปไหนไม่พอกรุงเทพเขาเท พอถ้าเป็นเพลงเสือกับเขาไม่น้องเสือกับเขาไม่น้อง อีเสือสักคันแต่ชาติทำไม่เป็นชาติเสือรถเข็นเอาไว้ท้ายของเยอะเยอะ เขาว่าน้องได้ดีเก เขาว่าน้องได้ดีเก เที่ยวเล่นเที่ยวเรอยู่แถวแถวปากคลอง เขาวิ่งกันเทพันพันลุง ว่าน้องไม่คุ้มละมีลูกตั้งโต๊ะยิงไม้หลัง ที่ห้องทางเพชาติไม่ได้ดีเกฉันได้กับคนบ้านต้องโดเยอะเยอะ อยู่บ้านเราไม่บายเท่าใด อยู่บ้านเราไม่บายเท่าใดเท เทไปไหนไม่พอกรุงเทพเขาเทรถเองพอถ้าเป็นเพลงเสือกับเขาไม่น้องเสือกับเขาไม่น้อง เสือสักคันแต่ว่าเงินชาติหมดชาติเลยซื้อรถบดเอาไว้ท้ายคอเยอะเยอะ เขาว่าน้องได้ดีเก เขาว่าน้องได้ดีเก เราเล่นเที่ยวเร็วอยู่แถวแถวปากคลองเขาวิ่งกันเทพันพันลุง ว่าน้องไม่คุ้มละมีลูกตั้งโต๊ะยิงไม้หลัง ที่ห้องทางเพชาติไม่ได้ดีเกฉันได้กับคนบ้านต้องโดเยอะเยอะ
เรามาฟังต่อกับหนุ่มเรืออ้วนนะครับนี่ไอนะครับ
ไอ้หนุ่มเรืออวนมาทวนน้องคงแน่ นา จากคลื่นเสียงตายอวนลากลำบากทุกคน ผมบอกว่ามาดิ้นรนสุดเววาน้ำตาแทงหล่นจากพี่น้องต้องจำทนเมื่อยามฝนหล่นต้องทนเหน็บหนาว หน้าหมอรักสุงติดลมทางก็สมุย เคยได้นั่งคุย การดาเนขาพาเช้าสุดซาบซึ้งใจนุ่งเยาแสนอดสูมองดูตัวเรายอดเพลงกุ้งเอากุ้งเผาตั้งวงกินเหล้าเมื่อข้าวหยุดงาน ห่วงคนชื่อแดงอยู่ร้านข้าวแกงแทงรอ ไอ้หนุ่มเรือหอยมาเป้าเรือข้าวทุกวันหนุ่มคิวรถคอยตีเหมือนกันจากที่นี้เห็นที่ไม่ทันออกวันหน้าตั้ง10 กว่าวันลงแข่งขันก็คงพ่ายแพ้ ลุมว่าวโบกโบยหาดคอยที่ตัดหนาวสั่น จอดเรือลายวันรอท่าน้ำมันที่แพมีคนได้มุกหมายรักแกเป็นแมวน้ำคอยตามอ่อแย่ตำรวจครับช่วยจับตาแน่เห็นที่จะแย่กันในครานี้ หน้าหมอรัดตุงติดลมทางก็สมุย เอ่ยได้นั่งคุย การดาเนขาพาเช้าสุดซาบซึ้งที่ใจนุ่งเยาแสนอดสูมองดูตัวเรายอดเพลงกุ้งเอากุ้งเผาตั้งวงกินเหล้าเมื่อข้าวหยุดงาน
อยากร้องให้ฟังมากวันนี้นะครับ แต่ก็คงจะร้องได้แค่นี้เพราะนักร้องไล่ทานมากันมากนะครับ วันนี้งานนี้งานใหญ่นะครับ เจ้าภาพก็จัดใหญ่นักร้องเต็มพิกัด ตลกมากันเพียบตอนเดียวยังบุญเทงอย่างอีกหลายคนพายุสุยันตีลงมาจากกรุงเทพวันนี้ นะครับเพิ่งมาถึงเช้านี้นะครับได้นอนสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงบ้านไม่ได้อยู่ใต้นะครับอยู่กรุงเทพ แล่นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงพันนี้อยู่ตลอดทั้งปีนะครับขอทุกท่านมีความสุขแล้วกันวันนี้ ร่างกายอาจจะไม่เต็มสูบแต่ได้นะครับ เพราะว่า จังหวัดมันทำใจครอบครองตัวแล้วนะครับขอทุกท่านมีความสุขแล้วก็รวยรวยรวยแบบไม่มีเหตุผลสวัสดีครับ
ครับขอเสียงตบมืออีกครั้งให้กับพี่พายุสุริยันครับพี่น้องครับ พี่ชายที่เส้นดีครับ